สวัสดีค่ะ พยาบาลเพื่อประชาชน อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากที่เราพูดถึงเรื่องของอาการของโรคหัวใจขาดเลือดนะคะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเลยพูดถึงอาการไปแล้ว ทีนี้ถ้าเราสงสัยว่าเราเป็น เราจะทำอย่างไร ถ้าเราเป็นผู้ป่วยเองนะ วิธีการนะคะ ตอนนี้ดีโชคดีของยุคปัจจุบันคือทุกคนมีโทรศัพท์ ถ้าทุกคนมีโทรศัพท์ให้เมมหรือว่าให้เมมหรือบันทึกไว้เลยนะคะ ในโทรศัพท์ต้องมีเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า เป็นเบอร์ด่วนของทางสุขภาพเลยค่ะ ทุกคนเมมไว้นะคะ พี่ป้าน้าอาหรือท่านผู้ชมทุกคนไม่ว่าวัยไหนเมมไว้เลย แล้วถ้าเราเป็นโรคนี้มันไม่บอกเวลาค่ะ ว่าเราเป็นช่วงไหน ถ้าเราโชคดีคือเราเป็นในขณะที่มีเพื่อนฝูงรอบกาย หรือเราเป็นขณะที่ลูกหลานญาติมิตรรอบด้าน หรือเราเป็นขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลเองอย่างนี้ แต่บางครั้งเราอยู่โดดเดี่ยว มันเป็นบอกไม่ได้ค่ะ เป็นบอกไม่ได้ว่าเราเป็นตอนไหน สมมุติว่าเราบังเอิญโชคร้าย เราเป็นเราอยู่คนเดียว วิธีการลำดับแรกนะคะ ทำใจให้สบายก่อน คลาย ทำไมถึงต้องให้คลาย เพราะถ้าเราเครียดค่ะ ระบบประสาทเมื่อกี้จำได้ไหมคะว่าที่จะทำให้หัวใจทำหน้าที่หนักหรือบีบตัวหนักหรือทำงานหนักมากขึ้นคือระบบประสาทซิมพาเทติก ระบบตรงนี้แหละค่ะ เวลาเราเครียดเรากังวล มันก็จะกระตุ้นหัวใจที่มันขาดเลือดไปเลี้ยงอยู่แล้วอะค่ะ แล้วพอเราเครียดมันทำหน้าที่หนักเข้าไปอีก มันก็ยิ่งหัวใจยิ่งขาดเลือดหนักเข้าไปอีกอะค่ะ ทีนี้เราจะโรคก็จะรุนแรง เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเราทำใจให้สบายว่า มันจะคลายไปได้ เราต้องรอด เราจะไหว เราจะได้ จากนั้นมาตั้งสติค่ะ วิธีตั้งสติก็คือคุณกดโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์โทร หนึ่งหกหกเก้า สิ่งที่เราจะต้องโทรบอกเขาชัดเจนก็คือเรามีอาการอะไร บอกให้ชัดเลยค่ะ เจ็บหน้าอก บอกแค่นี้ค่ะ คนที่รับสายเขาจะรู้ทันทีว่าเรากำลังเป็นโรคที่ต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วน บอกเขาชัดเจนว่าแน่นหน้าอก แล้วกรณีที่สองต้องบอกเขาต่อว่าเราอยู่ตรงไหน บอกทำเล บอกตรงนี้ให้ชัดปั๊บ โทรศัพท์เนี่ยมันจะส่งตรงไปส่วนกลาง ส่วนกลางก็จะส่งมาเราอยู่ตรงไหน เขาจะหาคนที่ สถานการสถานบริการสุขภาพ โรงพยาบาล หรือว่า สิ่งที่ใกล้เคียงเราที่สุดที่สามารถเป็นรับเราได้อะค่ะ ดังนั้นตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เรารอให้เขามาช่วยได้ ระหว่างที่รอให้เขามาช่วยทำอย่างไร เราก็นั่งพักนอนพักหายใจช้าๆและลึกๆหรือถ้าลึกๆไม่ได้เพราะมันแน่นมากก็หายใจผ่อนๆหายใจเบาๆอะค่ะแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าใจหาย ผ่อนมาทางปากอะไรแบบนี้หรือไม่ก็คลายค่ะเปิดแอร์เย็นๆให้ให้พักถ้าอยู่บ้านนะเปิดแอร์เย็นๆพัดลมและนั่งพักนอนพักรอรถมารับ อย่าเป็นอันขาด คืออย่าวิ่งไปโรงพยาบาลบางคนรีบเดินบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นอาการอยู่บนถนนฉันต้องรีบเดินไปโรงพยาบาลฉันต้องรีบเดินไปบ้านเพื่อไปพักอันนี้แหละค่ะยิ่งหนักเพราะเราทำให้หัวใจทำทำทำงานหนักขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่บนถนนคุณนั่งตรงนั้นแหละค่ะหาที่ร่มพัก แล้วโทรให้รถมารับบอกพิกัดให้ชัดเจนเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราคิดว่าตกใจ และเรารีบเดินด้วยความรีบร้อนหรือเรารีบขับรถไปอันนั้นล่ะค่ะเราอาจจะอันตรายได้หนึ่งหัวใจไปหยุดเต้นระหว่างทางขับรถหรือเดินได้ ดังนั้นวิธีการย้ำโทรหนึ่งหกหกเก้าแล้วนั่งพักรอพักให้ทางรถทางหน่วยบริการสุขภาพส่งรถมารับนะคะ แต่ถ้า ท่านมีลูกเราเจ็บตอนที่มีลูกหลานมีญาติมิตรมีเพื่อนอันนี้ให้เข้าไปส่งได้ คนที่ไปส่งจำไว้เลยนะคะ ให้ไปส่งที่ห้องฉุกเฉินเท่านั้น อย่าไปส่งรออยู่ห้องเขาเรียกว่าห้องผู้ป่วยนอก เพราะถ้าเราไปนั่งส่งรอที่ห้องผู้ป่วยนอกพยาบาลถ้าไม่ได้ซักละเอียดเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร ให้เราทุกคนถ้าเราเจ็บหน้าอกให้ญาติญาติทุกคนนะคะส่งผู้ป่วยตรงไปที่ห้องฉุกเฉินแล้วบอกพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินว่าคนไข้มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกพยาบาลเขาจะกระตือรือร้นมากเพราะเขารู้ว่าคนไข้กลุ่มนี้เป็นคนไข้กลุ่มเส้นทางด่วนเขาเรียก fast track อะค่ะ แล้วทีนี้เราจะได้รับการช่วยอย่างเฉียบพลันหรือหรือรีบด่วนทันที เอ่ออีกกรณีหนึ่งระหว่างนั้นจะมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มไข้ที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจตายอยู่แล้วหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่แล้วกลุ่มไข้กลุ่มนี้หมอจะให้ยา ยาขยายหลอดเลือดอยู่แล้วค่ะเป็นยาอมใต้ลิ้น เชื่อว่าพยาบาล พยาบาลต้องแนะนำแน่ว่าถ้าเรามีอาการเหล่านี้ให้เราอมยาอมเอ่อให้เราอมยาอมใต้ลิ้น ยานี้ค่ะถ้าท่านพกอยู่นะ ให้พกในซองสีน้ำตาลนะคะ ให้แบ่งแบ่งเป็น ห้ามเอาทั้งซองไปให้แบ่งเป็นทีละสามเม็ด เพราะยานี้ถ้าโดนแสงแดดมันเสื่อมคุณภาพได้ แล้วเราไปไหนไปด้วยกับยาตัวนี้ต้องใส่ติดตัวไปเลยค่ะ แล้วเมื่อมีอาการปั๊บคุณอมเม็ดแรก อมใต้ลิ้น ทำไมถึงอมใต้ลิ้น เพราะบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ดูดซึมยาได้เร็วมาก ถ้าไม่เชื่อทุกคนลองกระดกลิ้นดูในกระจกนะ กระดกลิ้นดูจะเห็นว่าเส้นเลือดเยอะมาก ตรงนี้แหละค่ะ มันจะดูดซึมยาให้เร็วมาก มีแล้วยาเนี่ยจะออกฤทธิ์ภายในไม่เกินห้านาที ถ้าห้านาทีแล้วอาการเจ็บแน่นหน้าอกยังเยอะอยู่ อมเม็ดที่สองค่ะ ถ้าอีกห้านาทีต่อมาไม่ดีขึ้น อมเม็ดที่สาม ถ้าเม็ดที่สามไม่ดีขึ้นไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ แสดงว่าที่มันอุดตันอุดตันขนาดใหญ่มาก เพราะยาตัวนี้จะเป็นยาที่ช่วยขยายหลอดเลือด เส้นเลือดโคโรนารีที่บอกในคลิปที่หนึ่งอะค่ะ ขยาย แต่มันขยายได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าบังเอิญว่าหลอดเลือดเราอุดตันเยอะ มันก็ไม่สามารถช่วยได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจัดการก่อนที่เราจะถึงโรงพยาบาลนะคะ ขอให้ทุกท่านจัดการตัวเอง เอ่อ ด้วยความปลอดภัย จัดการตัวเองด้วย ด้วยมีสติและด้วยข้อมูลที่ให้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป จะเป็นคลิปว่าถ้าเราไปถึงโรงพยาบาลแล้ว แพทย์พยาบาลจะทำอะไรกับเราบ้าง ดูแลเรารูปแบบไหนบ้าง เพื่อความเข้าใจตรงกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า